ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องๆคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นานะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับก็ มีพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จนี่ครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะผมนี่ครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะผมนี่ครับรุ่นจงอางศึกนะผม นี่ครับเป็นเนื้อฝาบาทนะผม นี่ครับเป็นเลี่ยมเจ้าของเขาเลี่ยมเก่ามานะผมนี่ครับแต่เลี่ยมนี่จะแตกนะครับตรงนี้นะผม นี่ครับเป็นเลี่ยมเก่านะครับ นี่ครับสวยๆนะพิมพ์ลึกๆเลยนะผมนี่ครับรุ่นจงอางศึกนะผม นี่ครับหลวงพ่อแพรจงอางศึกนะผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะผมเนี่ยพิมพ์ลึกๆนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนนะผม นี่ครับ นี่ครับแพรจงอางศึกนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับพร้อมเลี่ยมเก่านะครับแต่เลี่ยมก็จะแตกหน่อยนะครับนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ พระผงรูปเหมือนนะผมเนี่ยครับหลวงปู่ทิมนะผมเนี่ยวัดบ้านไร่ เนี่ยจังหวัด วัดละหาดไร่นะผมเนี่ยจังหวัดระยองนะผม เป็น เนี่ยพระผงรูปเหมือนนะผมเนี่ยหลังฝังตะกรุดเงินนะผม เนี่ยหลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะผม อันนี้ออก อันนี้หลวงพ่อรัตวัดป่าหวายนะครับเนี่ยปลุกเสกเดียวนะผมรุ่นนี้นะผม เนี่ยหลวงพ่อวัดวัดป่าหวายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยพร้อมเลี่ยมนะผมฝังตะกรุดเงินแท้นะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยจะต่อโค้ดตรงนี้นะผม เนี่ยปัดทองสวยๆนะผม ครับพร้อมเลี่ยมนะผม เนี่ยครับด้านหลังก็จะฝังตะกรุดเนี่ยตะกรุดเงินแท้นะผม เนี่ยหลวงปู่ทิมนะผมเนี่ยจังหวัดระยองนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับตรงนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยราคาเบาๆนะครับ เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะผม ครับเหรียญสมเด็จพระสังฆราชวาดนะผม นี่ครับวัด ราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะผมเนี่ยครับ เนี่ยปีหนึ่งแปดนะผมเนี่ยออกกรุงเทพนะผมเนี่ยกรอบก็จะแตกนะผมเนี่ยเจ้าของเขาเลี่ยมเก่ามาใช้มานะครับ เนี่ยแตกนะผมเนี่ยต้องไปเลี่ยมใหม่นะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเหรียญถือว่ายังสวยอยู่เลยนะผมเนี่ยครับอยู่ในเลี่ยมเก่านะผม เนี่ยสมเด็จพระสังฆราชนะผม เนี่ยเหรียญจริงสวยนะผมเนี่ย เนี่ยปีหนึ่งแปดเลยนะผม เนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยวัดราชบพิตรเนี่ยสถิตมหาสีมารามนะผม เนี่ยปีหนึ่งแปดนะผม เนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยสามสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยสมเด็จพระสังฆราชวาดนะครับเนี่ยปีหนึ่งแปดนะครับกรุงเทพนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับสองร้อยสามสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระผงกิ่งหลวงพ่อคูณนะผมวัดบ้านไร่นะผม เนี่ยเป็นพระผงกิ่งผสมยาเส้นนะผมเนี่ย เนี่ยรุ่นพิเศษนะผมเนี่ยสามองค์นะผม เนี่ยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนคร เนี่ยราชสีมานะผมเนี่ยนี่ออกปีสามหกนะผม เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะผมอันนี้กล่องแตกนะผมเนี่ยผมได้มาอย่างนี้นะผม เนี่ยพร้อมเนี่ยพระผงรูปเหมือนแล้วก็ปิดตานะผมเนี่ยแล้วก็สังกระจายนะผมอันนี้มีกิ่งนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพระผงกิ่งนะครับสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม อันนี้ผมแกะออกยากนะครับก็เลยไม่ได้แกะก็เลยซีนนะครับ เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยราคาเบาๆนะครับสามองค์นะผม เนี่ยเป็นพระผงกิ่งนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผม เช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่ๆนานาคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับผมครับผม